สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถ Mercedes-Benz ครับ C สองร้อย ปี สองพันสิบสาม แท้ครับผม เป็นตัว เจ็ด เกียร์แล้วครับ เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ครับผม เออเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอ่อ ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หน่อยๆครับผม สภาพสีบอดี้สวยครับ น็อตเดิมไม่ขยับ มีเก็บสีประกันมาบางชิ้นครับผม รถไม่ไม่มีชน ไม่มีชนหนัก ริ้วรอยตามสภาพครับ ยางปี ยี่สิบ ภายในเดิม เป็นตัว Edition C ครับ เป็นตัวสปอร์ต แม็กขอบ สิบเจ็ด ภาษี หกเจ็ด ครับผม ภาษีประกัน หกเจ็ด รถมือเดียวเล่มเดิม กุญแจสองดอกครบครับ บุ๊กครบ เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น ไมล์ตอนนี้ เจ็ดหมื่นหนึ่ง เข้าศูนย์ตลอดครับ ศูนย์บริการนอกนะฮะ เป็นรถของลุงกับป้าผมเอง <laughs> เครื่องดีเกียร์ดีปกติครับ รถ รถออกห้างป้ายแดงมือเดียวฮะ ไม่ได้ซื้อต่อมา Service ตลอดบำรุงถึงครับ แอร์เย็น ยาง โอเคครับ ปี ยี่สิบ ครับ ก็ ถ้าถามจริงก็ผมแนะนำให้เปลี่ยน เดี๋ยวไปดูเปิดฝากระโปรงดูครับ อึบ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 โอเค ครับ ก็รถส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ครับผม เดิมหมด น็อตเดิม ฝาเดิม ไม่เคยแกะครับ ยาแนวเดิม เม็ดอาร์คเดิมหมดครับ แต้มโรงงานเป็นรถศูนย์ไทยครับ C สองร้อย ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ